สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luna Whisper นะคะ วันนี้เราจะมาสุ่มเปิดไพ่เช็คกันว่าระหว่างคุณสองคนมีอะไรที่ยังผูกกันไว้นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ โอเค เนี่ยบางครั้งความผูกพันอะก็ไม่ได้ผูกกันด้วยสัญญาอะไรใหม่ๆนะ มันแต่มันอยู่ที่แบบสิ่งที่เราลงแรงทุ่มเทให้กันมาก่อนนะคะ เพราะภาพดูจากไพ่ใบแรกอะสะท้อนว่าระหว่างคุณสองคนอะอาจเคยให้ใจหรือพยายามทำดีที่สุดเพื่อกันและกันมาแล้วอะจนแม้วันนี้จะไม่ได้ยืนยันอะไรกันชัดเจนอะแต่ในใจของคุณทั้งคู่ยังรู้สึกว่าเรื่องราวของของเราอะยังไม่จบมันยังมีบางอย่างที่ค้างคาอยู่ลึกๆอะ ถัดมาไพ่ใบที่สอง หมายถึงยังมีความเป็นไปได้หรือโอกาสใหม่อะเหมือนประตูที่แม้จะไม่ได้เปิดออกแต่ก็ไม่ได้ปิดสนิทอะ คุณทั้งสองอาจจะยังมีพื้นที่หรือมีใจให้กันอยู่มีกันและกันอยู่ในใจยังมีความคิดว่าถ้าวันหนึ่งได้เริ่มใหม่หรือได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งอะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนความสัมพันธ์ยังมีช่องว่างเล็กๆที่รอโอกาสรอการเริ่มใหม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายสิ่งที่ผูกไว้ไม่ใช่แค่ความรักแต่มันคือความสุขความสบายใจเวลาที่ได้คุยได้หัวเราะได้ใช้เวลาร่วมกันมันมีความเป็นเพื่อนความไว้ใจและมีความหมายที่ทำให้ใจทั้งคู่ยังผูกกันอยู่ แม้จะอยู่ในความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็ตามนะคะรวมๆแล้วอ่ะไพ่ทั้งสามใบกำลังบอกว่าระหว่างคุณสองคนยังผูกกันด้วยความทรงจำดีๆและมีความหวังเล็กๆที่แบบและยังมีพื้นที่บางอย่างอะที่ยังไม่เคยถูกปิดลงอย่างแท้จริงค่ะ แค่รอโอกาสการกลับมาเริ่มใหม่แค่นั้นเอง